สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D D ทุเรียนบ้านเนินครับ เกิดเรื่องเศร้าเลยครับ ทุเรียนขุดล้อม ทุเรียนขุดล้อมสั่งซื้อมาจากปราจีนบุรี ปีที่แล้วให้ผลผลิตสิบกว่าลูกครับ ปีนี้ออกดอกตรึมครับ ออกดอกเยอะอยู่เยอะกว่าปีที่แล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าใบเสียนะครับ พอใบเสีย ร่วง ร่วงกราวนะครับแล้วก็ แตกยอดอ่อนมานะครับ แตกยอดอ่อนมา ไอ้ดอกที่บานแล้วเป็นหางแย้แล้วนะครับ ร่วง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลืออยู่ สองสาม ดอกนะครับ ที่บานแล้วที่เป็นหางแย้แล้วนะครับร่วงหมด ก็จะเหลือที่ชุดใหม่นะครับเป็นมะเขือพวงนะครับ มะเขือพวงใหญ่ ออกมาพร้อมใบ แขนงอ่อนนะครับ ยอดอ่อน นะครับ ชุดนี้ ชุดนี้อาจจะรอดครับ นะ ชุดนี้อาจจะรอด มีอยู่สี่ห้าพวงครับที่ว่าอยู่มะเขือพวงใหญ่ นะครับ ชุดเก่าร่วงไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แหม ให้ช่อสวย สวยสมบูรณ์มากนะครับตอนที่เขาเป็นช่อเป็นดอก ใบเขาเสียนะครับใบเสีย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ แล้วเขาก็แตกใบอ่อนมาเต็มไปหมดเห็นไหมนะใบอ่อนนั่นนะครับ แตกใบอ่อนมา ทำให้ ลูกร่วงนะครับ ปีนี้ดูแลอย่างยากเลยครับ อากาศ เช้าเช้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องศานะครับ แต่ช่วงกลางวันนี่ สามสิบเจ็ด องศาเลยครับ ต่างกันลิบลับเลยนะครับ อากาศ กลางวันนี่ร้อนมากๆ นี่ชุดหลังครับชุดหลัง อ๋อ อันนี้ใบอ่อนเท่านั้นเลยนะครับใบอ่อนใบอ่อนทั้งกิ่งเลยนะครับ แย่แย่แย่ ทุเรียนขุดล้อม ซื้อกิ่งพันธุ์มาจากปราจีนบุรีแบบขุดล้อมมานะครับ ในราคา สี่พันห้าร้อย บาท ปีนี้ก็ออกดอกปีที่สองนะครับ อร่อยมากครับ ทุเรียนบ้านเนินนี่อร่อยนะครับ ลูกค้าติดใจทุกคนนะครับ แต่ปีนี้ติดใจก็ไม่มีบริการให้ครับมีให้น้อยมาก เพราะว่า แทบจะไม่ติดลูกเลยนะครับ มาดูตอนนี้ครับ ตอนนี้เข้าปีที่หก ปีที่แล้วก็ให้ลูกหนึ่งครับ ปีที่แล้วดอกเยอะแต่ร่วงหมด ให้น้ำผิดนะครับ ให้น้ำเยอะ ดอกร่วงครับสำหรับปีที่แล้ว ปีนี้ ดอกน้อยครับ แต่ติดลูกดูแล้วค่อนข้างสวยงามนะครับ กำลังเริ่มขึ้นลูกนะครับ นี่ กำลังขึ้นลูก สวยงาม ขอบ ขอบเขียวนะครับ ขอบเขียวเริ่มเริ่มขึ้นลูกแล้ว นะครับ น่าจะได้แล้วสักสามสี่ลูกก็ยังดีครับผม เพราะมีดอกอยู่ประมาณ หนึ่งช่อสองช่อ สามสี่ห้า หก เจ็ดช่อนะครับ เจ็ดช่อ ช่อละลูกก็ยังดีนะครับ ช่อละลูกก็เจ็ดลูกแล้วครับ อร่อยครับต้นนี้ อร่อยทุกต้นครับสำหรับที่นี่ ไม่ได้โม้นะครับ เพราะว่า ปีที่แล้วติดลูกหนึ่งนะครับแล้วก็เอาไว้กินเองไม่ได้ขายนะครับเพราะว่าเป็นปีแรก กลัว ปีแรกเขาว่าเปลือกหนานะครับ เขาว่าเปลือกหนาก็เลยไม่ขายนะครับแต่ กินดูผ่าดูนะครับ ไม่หนาครับปกติ นะครับเปลือกปกติเลยนะครับ จะบางกว่า ที่ซื้อข้างทางบางเจ้าด้วยซ้ำไปนะครับ โอเคครับผมปีนี้ เป็นกำลังใจให้ ผู้ปลูกทุเรียนทุกคนทุกท่านครับผม ขอให้ติดเยอะๆครับ สำหรับปีนี้ผมท้อไปแล้วครับ เพราะว่าต้นใหญ่นี้มี มีอยู่หนึ่งพวงครับ มีดอกช่ออยู่หนึ่งหนึ่งช่อนะครับหนึ่งพวง ต้นเบลเลอร์เวล่ามีอยู่แค่นั้นครับ แขนงกำลังจะออกยอดอ่อนกำลังจะออก ปีนี้คงหมดสิทธิ์แล้วครับหนาวจะหมดแล้ว โอเคครับผมคลิปนี้ แค่นี้ละครับขอบคุณสวัสดีครับ